มะขามช็อกโกแลตกล่องหัวใจขนาด 115 กรัม มะขามเคี้ยวหนึบเคลือบช็อกโกแลตรสชาตินุ่มละมุนลิ้น แฝงความเปรี้ยวจากมะขามแบบเน้นๆ ราคา 139 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อมะขามช็อกโกแลตกล่องหัวใจ ซื้อ 3 กล่องในราคาเพียง 399 บาท จากราคาปกติ 417 บาท
โดนศึกหลายด้านค่ะ ค่ายทหารอเมริกันในอิรักโดนถล่มเละกลางดึก หลังส่งไปรุกรานแล้วไม่ยอมย้ายออกจึงเกิดกลุ่มต่อต้านเพิ่มขึ้น แม้ว่าในขณะนี้ค่ะทางด้านของวิกฤตของยูเครนรัสเซียก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงอย่างไร และยิ่งนับวันก็ยิ่งแย่ลงส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลก โดยยุทธการแผนคว่ำบาตรรัสเซียของสหรัฐ โดยให้กลุ่มพันธมิตรชาติตะวันตกร่วมกันแบนสินค้าต่างๆจากรัสเซีย รวมไปถึงสิ่งที่คนทั้งโลกต้องใช้ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน จึงทำให้ราคาดีดตัวสูงขึ้น ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อประชาชนทั่วโลก ก็เห็นได้ชัดเจนในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เริ่มมีหลายๆประเทศในยุโรป ทั้งที่เป็นพันธมิตร EU และ NATO เริ่มออกมาขยับท่าที หลังจากที่ประชาชนเริ่มออกมาประท้วงผู้นำในการตามก้นสหรัฐร่วมคว่ำบาตรรัสเซีย ก็ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะประเทศเยอรมัน ที่มีนักวิชาการจำนวนมากออกมาเคลื่อนไหวว่า หากไม่นำเข้าก๊าซจากรัสเซียประเทศอาจล่มสลาย จึงทำให้มีประชาชนชาวเยอรมันก่อคาร์ม็อบกว่า 5,000 คัน เรียกร้องให้เลิกคว่ำบาตรรัสเซีย น่าสนใจว่าประเทศต่างๆที่เกิดความขัดแย้งส่วนใหญ่ ก็มักจะมีสหรัฐเข้าไปเอี่ยวไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง น่าสนใจว่าแม้สหรัฐจะสั่งคว่ำบาตรรัสเซีย แต่ตนเองกลับซื้อน้ำมันจากรัสเซียในปริมาณที่มากขึ้น และนำไปขายให้กับชาติพันธมิตรในราคาแพงหลายๆประเทศที่ถูกสหรัฐในแถบตะวันออกกลาง จึงเริ่มต่อต้านค่ะโดยล่าสุดทางด้านของดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษา ได้โพสต์ข้อความผ่านบล็อกส่วนตัวว่ามีรายงานข่าวไม่กี่นาทีที่ผ่านมาว่าค่ายทหารอเมริกันในอิรักโดนขีปนาวุธและโดรนของฝ่ายต่อต้านถล่มอีกรอบ รัฐบาลอเมริกาส่งทหารไปรุกรานอิรักอย่างผิดกฎหมาย และไม่ยอมย้ายออกจึงมีกลุ่มต่อต้านขึ้นมาค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับ นี่ครับผมโอ้โหเป็นไงฮะหน้าตาน่ารับประทานเลยใช่ไหมครับ นี่คือทองม้วนพริกเผาหมูหยองฮะขนาด 130 กรัมนะครับ เป็นสินค้าโอท็อป5ดาวเลยนะฮะจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ แป้งบางครับ นุ่มละมุนลิ้นอย่างแน่นอนนะฮะและต้องบอกได้เลยว่าไส้หมูหยองนั้นจัดหนักจัดเต็มเต็มทะลุทองม้วนออกมากันเลยทีเดียวนะฮะบอกได้เลยว่าใช้วัตถุดิบคุณภาพนะครับมะพร้าวจากภาคใต้ครับคั้นกะทิสดวันต่อวันนะฮะแล้วก็สามารถเก็บได้นานแม้ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับและก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นของขวัญของฝากจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะราคา 139 บาทครับ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ฮะ ซื้อ 3 กระปุกในราคาเพียง 399 บาท ย้ำนะฮะ ซื้อ 3 กระปุกในราคาเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีไปเลย